มีอาหารทางเขมรบ่
สร้าง
คอมเมนต์ก็มีจ้ะ
เขมรก็มีเขมรมีอย่างแน่
ปรกปกเช็คอันนี้อ่าปรกก
เอามาถึงร้านบ่ยาย
เพิ่นไปหาหมอมาเพิ่นบอกว่าเป็นคนเหงื่อออกหน่อย คุณหมอก็เลยบอกว่า คุณต้องกินของเผ็ดๆอย่างพริกเป็นต้นว่าซั่นว่า
จะหนักจะหนาขนาดไหนถ้าเรากินเผ็ดได้
มือนี่ มือนี่จ้ากวางจ้ากวางได้คักได้มาคลิปนี้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขูทุกคนนะครับ พบพ่อกับผมจ่ากวางชาแนลคือเก่าครับพี่น้องครับมื่อนี้เดินทางมาหาไอ้ายที่เป็นไอดอลของจ่ากวงนายูรันเนี่ยครับครัวสแต็กแดกตับนะครับกับอีกหนึ่งคุณยายนะครับ แต่ว่ายังน้ำหาเพิ่นบ่เห็นอยู่ ผมยางไปหาสองสามรอบแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งในร้านแจ็คสิไปพ่อผู้ใดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนำไปเบิ่งนำจากกวงมาครับ โอ้ย ผู้ใดน้อนี่ ยาย
อ้าวจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันผมมาหาไออีทไหม
ไอ้อีดอีดไหนจ้า
อีทอันสแต็กแดกใส่เห็นไหมครับ
ไอ้สแตกแดกตับ
เอาวะ
โอ้ย
สแต็กแดกตับ
เออนี่นี่เด็คุยกันแล้วตัว
เอาไออีทผู้ใดอยู่ข้างในบ่นั่นไออีท
โอ้ยโอ้ย
เป็นหยังเพิ่นบ่ค่อยมาร้านบ่ยาย
จ้าจ้ายินดี
เอาเดี๋ยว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 พี่น้องคนนั้น
ยิน สวัสดีจ้าพี่น้อง
อันอันนี้ชื่อหยังก็ยายหยังก็คือ
เออ เอิ้นสันๆก็เอิ้นยายโจ้
ยายโจ้บ่ครับ
ถ้าเอิ้นสันๆเอิ้นยายโจ้
ยายโจ้เนาะ ยายโจ้เนาะ
ถ้าเอิ้นยาวๆก็ยายโจ
ยาย้โจ้เลย
จ้าโอ้ยเทียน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 ครับ
เอาเอายายเอา
โอ้ยงานต้อนรับต้อนรับต้อนรับบ่แม่นบ่แม่นต้อนรับ
พนักงานเหรอ บ่ เพิ่นไปใส่กับไอ้บ่มาหลายรอบหลายข้าวหรอบ่พอแล้วจ้าเกีย
โอ้ยอย่าไปหาพวกนี้เฮา เฮานั่งคุยกันสองคนเฮานี่เฮา
เพิ่นย้ายถึงหยังกันคือเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นว่าของฝากจากเมืองก่อน
บ่
แก้วแก้วมังนี่นี่นี่มองหายายตรงนี้กันเบิกทางก่อน
เนี่ย น้ำอมฤตบ่
แมน
หืมน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เอาสักหน่อยก่อนเนาะ
อ่า
อื้อหือ
เป็นไดคะ
ขอคารวะหนึ่งจอก
อืมหนึ่งจอกด้วยค่ะ อืม
อืม
งั้นเราจอกเดียวกันไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าผมตรวจมาแล้ว
ค่ะยายก็ตรวจมาแล้วจ้ะ
ผมสองขีดตรวจมาแล้ว
อืมยายสี่ขีดยายยายตรวจหมดลูกยายนะตัดออกแล้วได้สี่ขีด
เอาเลยครับปึ๊บ
ไปไปไป
ไปไป
หาสั่งแนวกินก่อนลูกนะ
ไปหามัน ปาดที่นั่งเฮาบรรยากาศเฮาดีคักแท้เนาะยายเนาะ
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน แมนค่ะ ไปทางใด
แบบสไตล์อีสานบ้านเฮาเลยเนาะแบบนี้เนาะ
แมน
คว้างเพิ่นไว้เฮ็ดหยังนี่
มาไว้โดดเล่นโดดเลี้ยงปลาแน่ล่าสุดยายกับซื้อปลาโลมามาปล่อย
อืม
เช้ามาสิโดดด้องๆอยู่แถวนี้ล่ะ
ปลาโลมานั่นบ่
ปลาโลมาปลาโลมา
มาหลายรอบแล้วบ่พอจักเทียหัวหน้าก็คือไออีทนี่เป็นแรงบันดาลใจผมเฮ็ดซ่อง
ผู้สาวหลายบ่
ฮะมันคนละซ่อง
อ๋อคนละสองสองสอง
มาหลายรอบแล้วบ่พอมันจักเทียซ่อง
บ่ค่อยเข้าร้านไปมาล่ำมาลอยเพิ่นน่ะเด็กน้อยเด็กเสิร์ฟก็อยู่ไสบ่นี่บ่มีผู้ใดมาต้อนรับฮอดแขก
บ่ เอาแล้วเรื่อง เรื่องดูแลพวกอาหารการกินสวัสดิการหยังเพิ่นเบิ่งบ่เพิ่นเคยเบิ่ง้
โอ ย ได้ห่อข้าวมากินเองยังวะ อีดาเออรับออเดอร์แน่ลาเลยเอาเมียงูมาจดนะ
อืม
อันนี้เมียงูเมนู
นี่
เฮ้ย
เว้าพื้นบ่
ฮะ
ได้เว้าพื้นบ่กันนี่
บอเด้บอเด้
บ่ได้เว้าบ่
ขอเมนูเมนู
อ๋อเรียกว่าเว้าพื้นกู
ใครชีว่าเพื่อนมึงเดี๋ยวนี้
แม่นเพิ่นบ่เนี่ย
อันนี้แหละเพื่อนนี่แหละ
สวัสดีครับจ้ากวางครับโอ
โอ้ยอ้ายสวัสดี
สวัสดีครับ
้ยดีใจดีใจ
ครับสวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยนี่
มามามาต้อนรับอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาฝากเดี๋ยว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 
นะครับ โอ้เอายังเอายังครับนี่แหละครับ
เสือไปฝากลูกสาวไปเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ
เป็นแฟนคลับลูกสาว
โอ้ยขอบคุณหลาย
อาจารย์กวางช่องลูกลูกสาวชื่อช่องหยังก่อน
ๆนี่เลยครับ ส่องน้องสตังแฟมิลี่ครับ
เอ้
เนาะ
ยเออคือได้กินเหล้าขาวแต่ว่าช่องนี้ไหม
จักจังว่าจังไดเด้อ
กินจากจ้าหรือจากไผนี่
ยายเพิ่นนั่นเพิ่นว่าอ้ายนั่นอยู่ข้างหน้าว่าซั่นผมก็บ่ค่อยได้มาเพราะอ้ายผมบ่เห็น
โอ้พ่อพื้นผมบ่นี่
คนเว้าเรื่องดี
อ๋อ
เพิ่นเว้าเรื่องดี
เราเรื่องดีเราเรื่องดีเรื่อง
เพิ่นเว้าเรื่องว่าอยู่นี่เนี่ยคืออ้ายดูแลพนักงานทุกอย่าง
แม่นอยู่บ่ปกติมันบ่เคยย่องผมเลยเด้ยายนี่
นี่เพิ่นเว้าตั้งแต่มายายอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้ขาดตกบกพร่องอิหยังเลย
อ
ทุกืสิ่งทุกอย่างนี่
ม
เพิ่นบอกว่าอ้ายนี่ดูแลยายนั่นนะ
ไปไอ้ เปิดเปิด
หืมหืมฮะหืมเนาะนี่ต้องบอกว่าเป็นน้ำอาอามยังก็เหรอ
น้ำอัมพวา
อาม
อมฤต
ว่า
บ้านเฮามาหากันมาเยี่ยมมายามกันต้อนรับพี่น้องเออเอา
ครับ เอาสิในเมื่อได้มาเยี่ยมมายามกันแล้ว เนาะเอา
อ่าอ่าต้อนรับแขกก่อนรับแขก
ผมก็เกรงใจเกรงใจ
อีหลามาจดเมนูให้เด้อแพนเค้ก
เอาน้ำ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 
เออแป๊บนึงโอ้ยได้กินเหล้าแล้วเจ้าอย่าเอาน้ำเอ้ยตามมันสิได้ลื่นคอบ่ได้บาดอืมนั่นแหละเออ
คือจังย้ายวายดีเนาะ
ว่าจังใดก็
คือจังย้ายวายดีเนาะ
ว่าจังใดจ้ะ
ว่า
เป็นผู้ที่รัก
ดูแล
ดูแลและก็ดูแลพนักงานทุกทุกคน
แม่นจ้ะ
อืมล่าสุดกระท้องไว้สองคนล่ะ
ฮะ
ดูแลหลาย
ต้องเสียนะนะ
อันนี้
นะ
ท้องเสีย
ให้เพิ่นให้ให้กินอาหารแบบหลายอย่าง
เอาเมนูสั่งกับข้าวกับน้ำก่อน นี่นี่นี่อ่ะอ่าเอาอ่านมีอย่างแน่
มีต้มอึ่งไข่จ้า แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน แล้วก็อ่อมฮวก
เอาเป็นภาษาเวียดนาม
แกงเห็ด มีจ้า
มีอย่างแน่
หวงเฉิงชิง ติ้งจงเข่งหวงเข่งเข่ง
เดี๋ยว
เง่งเง่งเง่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยาย
อาหารจีนวะเอาอาหารจีนวะ
เออ มีอีกบ่
จีนก็มีอาหารจีนเอา
อ่ะมี
แม่อาหารจีนอยู่ด้านนี้จ้า
เอามีอย่างแน่
มันกิน
หวงตายือปอชงเชง
เอามาถึงร้านว่ายาย
ส่งเสียงชิง
น่ะจงเจียงชิงนี่แซ่บอืม
ปอเชิงตัน
เออเอาอาหารพม่าบ่อาหารพม่าก็มีเอาเอาพม่าอยู่ไหนนี่
เอาพามาเอาเอาพามา
ตังตึงติ้ง
คือเวียดนามแต่ว่าสำเนียง
ใกล้กับตอนใต้
มันไก่กันจ้ะ
ฝั่งเต้ทิ้งไงวะมีอาหารทางเขมรบ่
ต้มตีนสร้าง
คอมเมนต์ก็มีจ้ะ
เขมรก็มีเขมรมีอย่างแน่
ปรกปอกเช็คอันนี้อ่ำปรกกอก
รอบบอกแสดงว่าพนักงานทุกคนนี่เว้าได้หลายภาษา
ต้องบอกได้หลายภาษาอาหารก็มีทุกภาษาอาหาร
มา นะ
อะอะจังหน่อยผู้ใดขับรถนี่
นี่นี่นี่อัน
ผมนี่แหละ
เอาอันนี้ป่ะ
หยัง
อาหารอาหารจีนเอา
อ่านจีนมีหยัง
เมาอย่างหึ
เมาอย่างหื้ออีหยังเมาอย่างหื้อ
เมาอย่างหึ
นะ
บ่ได้
ตอนรับแขกก่อน เอาเอาสั่งอาหารสิบ่ได้กินเขาวได้คลิปเนี่ย
มันไปหลายแล้วเด้
สั่งก่อน เอาหยัง
เออเอาไม่ยังแน่
เอาเอาลองอ่านอ่านดูเป็นภาษาไต้หวัน
อ่านมึงดู
ซาแต่บันแกงไข่ผับกุ้งเตสอ่าน้องบัวลับเท้าแต่น้ำมันงา
อ่าเอาเอาแบบเกาหลี
แกงไข่ปั๊ม
ไปไปไปเอาเอาไปเฮ็ดซะ
มันคือบ่เดินอย่างเดาคือว่า
ยายโจ
ไปอีกแล้วคนนั้นไปอีกแล้ว
มาเข้าเดียว
มาข้าวเดียวก็ไปยังว่า
แวบแวบแบบสั่งกับเขาวกับน้ำแล้ว ให้พนักงานทุกคนแล้วก็นาคนได้เฮ็ด
คือเว้ายืดๆจังไดดอกเอาจังหน่อยก่อนสั่นมันจังแก้ข้าวแก้ข้าว
ค่อย เจ้าบอกจักเที่ยหนึงบ่
เอาใจเอาแล้วว่าหั่นเนี่ย
มันหลายเที่ยแล้ว
เอานั่นแหละเอาก้อนเอาก้อน
อืมเอาฝากดูแลนะ
ฮ่าคักเนาะ
บ่แม่นคัก
ลองซิมึงนี่เพิ่นนั่นจักไปไสดอกนี่บ่ฮู้จักความดอกเพิ่นนั่น
บ่แม่นคัก บ่เคยเบิ่งเลย
เออแขกมาร้านมาเยี่ยมมายามกันนี้หายไป
ทำ ทำท่ามาเว้าทำท่ามาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
เออ
โอ้ย
ใช่บ่ได้ใช่บ่ได้เห็นบ่กุ้ง
เพิ่นไปไกลแล้วเพิ่นดังแฮงคักกัน
แล้วเต้นแล้วนี่เพราะว่าอ้าปะเสปะกะตะตะปะฮะ
เว้าจังมาหั่นนี่
บอกว่าเพิ่นดูแลแขกดีนี่บอกไอ้เล่า
เพิ่นบ่เคยพลาดเรื่องของการดูแล
ไอ้ไอ้ลองชิมเบิ่งลองชิมเบิ่ง
เอา เอาไอ้อันนี้กุ้งเต้นนะกุ้งเต้น อันนี้ก็อ้อมน่อง อันนี้เป็นตับน้ำมันงาสูตรอีกหนึ่งที่อยากให้ลอง
ไอ้เฮ็ดเราดีคักขนาดเด้เวลาจัดกับข้าวกับน้ำมาให้
จ้า
เราดีคักขนาดพวกว่ามันจะใส่
สอนเอาน้ำนี่แหล้ว
โอ้ยว่าว่าว่า
ดีๆแล้วบ่ได้หายากเลยแถวๆนี้อุดมสมบูรณ์อยู่อ้าปะก็เพิ่นถามว่ากุ้งเอามาแต่ไสยายก็เลยว่าสอนเอาน้ำหมู่นี่ล่ะ
นี่ อืม
อ๋อ
ของ
ธรรมชาติ
มันธรรมชาติ
ธรรมชาติบ่
แม่น
กุ้งนี่มามาเจ้าเจ้าเจ้ากับข่อยมามามา
เอาชิมเบิ่งครับชิมเบิ่ง
เอาชวนๆบ่
มามามาส้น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 จังนิดนึงปัง
เอาชิมชิมชิม ก้อยกุ้งลาบเทาตับน้ำมันงาแล้วก็แกงอ่อมน่องเด้อครับเด้ออ้าย
อันนี้คือเมนู
เดี๋ยวซ่อมซ่อมจักรถนี่
จักบ่ขอจักเนาะ
เออครับ อันนี้ผมได้ได้สูตรมาจากเกาหลีไปแล้วไปกินตับน้ำมันงาของเขาเจ้านะ
นั่นล่ะผู้เพิ่นบองหันนี่ล่ะอันสาวบองหันนี่
แม่นบ่เพื่อเป็น
หอมนั่นโอ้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 ยอืมโอ้โหลงไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินน้อเพิ่นคือสั่นคือลิ้นเพิ่นคือย้อนย้อนย้อนยานเนาะบัดนี้ยายเนาะ
อืม
ฮะ
ให้โจ้เจ้าเฮ็ดหยังกับข่อยหัว
บ่แล้วก็ดูแลแขกเนาะ
ยำขิงใส่จักหน่อย
เอาเอานี่เอานี่ก่อนเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขิงขิงขิงมันสิเข้าพอดี
ต้องเอาตักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ตักไหมตักไหมแล้วใส่ขิง
ขอตามแบบนี้แล้วก็ต่อต่อเลยเด้อ
ขิงจักหน่อย
พอเพื่อที่ได้อรรถรสต่อไปอีก
สาวๆเพิ่นสิมักสำหรับคนบ่กินขม อืมขิงดองไอ้ขิงสดก็ได้ มาอีกอีกอารมณ์หนึ่งเนาะอันนี้อันนี้
จ้า
อันนี้อ้อมน้องได้แบบบ้านเฮาบ่
เบิ่งบาดนี้
อืมเอา
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นบ่กลับมาใส่โหลด้วยภาชนะที่สวยงาม
เอาเอาไปตีมวยน้ำบ่แพ้ได้อนี่
ยาย
ถ้าชนะ
บ่ได้พาแพ้เนาะ
เออบ่ว่าแพ้บ่ว่าแพ้
อืม
ซ้อนมาตรฐานเด้
ครับ
ตักปึ๊บนี่มันได้ของ
จ้า
คือลิ้น
จ้าจ้า
พี่จาคือลิ้นรั่วแต่
หือ
เฮ็ดหยังเพิ่น
หือ
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ต้อนรับเพิ่นอย่างดีนั่นล่ะเนาะเพิ่นมาแต่กวงแต่ไก่เนาะอ่าจากวงแล้วมาแต่กวงแต่ไก่
เออ
มื้อนี้จากวงนะครับ
เนาะ
จากวงบ้านเฮาเพิ่นมากินก้อยกุ้งมากินไอ้อ้อมน้องเอาเอาไหมยาย
นั่นเด้ถาแก้วเพิ่นอยู่นั่นไหมเพิ่นคล้องแก้วอยู่ไหมกระถาแก้วเพิ่นก่อนเนาะ
เอาเอายาย ฮะ อ่าอ่าอ่าไปบ่ต้องห่วงหรอกสบายผมมีตองของดี เอามาฝากเจ้าน้ำ
จ้า
ง่าอย่ามาพูดอย่างนั้น
ลิ้นพันแล้ว
อย่ามาพูดอย่างนั้นเลย
ถาแก้วแล้วอยู่
เอาเนาะ
จ้า
ได้มาเยี่ยมยามอาจารย์ที่เป็นไอดอล
อืมอย่าพอ
ลิ้นแล้วเนาะ ลิ้นเราเริ่มลิ้นเราเริ่มย่านเลยดิฮึบนี่เอาน้ำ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 
เอ๊ะเป็นคือจังยายโจว่า
เออกิน
จ้า
ยายโจบอกว่า
จ้า
ไอ้นี่เพิ่นดูแลดี
จ้า
เออ
ไอ้นี่เพิ่นบ่เคยขาดตกบกพร่อง เพิ่นนี่บ่ให้มีอีหยังที่พนักงานที่ต้องแบบว่ามันต้องมันนั่นมันนั่นนี่
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณหลาย
กินไปรถไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วง เอานี่มาฝาก
นี่
ๆ ครับ
นี่
โอ้
ของเอ่อเกซูมิน กินหลายๆ
กินได้หลาย
ดื่มหลายๆดื่มดูๆฝากพี่ฝากน้องแฟนคลับ พี่กวงให้เด้อเจซูมินครับอ่าไขมันในเลือดสูงไขมันพอกตับคนกินดื่มดูๆบ่อยๆเฮาต้องบำรุงดูแลตับของเจ้าของเจซูมินพี่น้องนะครับ กินหรือว่าย่ามมื้อเช้าคันย่านแห้งย่านปวดหัว ตัวนี้ครับซอยได้ อันนี้เอามาฝากจ้ากวงเด้ออันนี้มาฝากอายเด้อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม
เอออันนี้อันนี้กินไปเลยเมื่อกี้เจ้ากินไปหลายแก้วแล้ว
ผลิตภัณฑ์ <laughs> ไหนทีนี้หนูพูดเลย
กินได้ไหม
ลิ้นพันแล้วเนาะอ่าเจ้าโจ
เออ
อ่าฝากไว้นะครับพี่น้องครับไลน์แอด LP 2 2นะครับเจซูมินเจซูมินนะครับ
มาบเลยบ่
มาเลยค่ะ
มาเลยครับ มันมีส่วนผสมของสมุนไพรสกัดจากเกากี้แอลกูตาไทโอน ผงเห็ดหลินจือ ผงเห็ดไมตาเกะ ผงเห็ดนางลมนะครับ นี่ฮะ ซอยดูแลร่างกายนะครับ กินบ่อยดื่มบ่อย ตัวนี้ต้องดูแลตับตัวเองนะครับอ่ะต่อ
จ้า บ่อันนี้ยายยายสิยกเอง
เออ
ยายสิยกเอง
เออเออเออเดี๋ยวว่า
บ่ยายสิยกเอง อันนี้คือของยายเด้อยายสิขออนุญาตเด้อกินแบบคนจีนนะครับ
ยาย เดี๋ยว
พี่น้องอย่าถือสาเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อ
กุ้งกินไปแล้ว น้ำมันงากินไปแล้ว
อ่า
อันนี้กินไปแล้ว
อ่า
เหลือนี่ โอ้โห
ให้เราใส่พริก
พี่น้องเอ้ย
อันนี้เป็นไง
มันคือไข่ลูกน้ำพี่น้องไข่ลูกน้ำแต่บ้านเฮาเอิ้นบักไข่ผำ
ไข่ผำ
บ่ได้เกิดได้ง่าย ๆ กว่าสิมาอยู่ในถ้วย ให้ลิ้มรสยาก
เรามาใส่เสียแล้วใส่เสียแล้วยังก็อืม
มักหนา
เอาได้ลองเบิ่ง
เอาเด้อตอนนี้สดบ่ได้ได้เด้อนี่ <laughs> ไอ้ผมสดบ่ได้เด้อ
ได้
ผมสดบ่ได้เด้อ
สวยไหมแล้วนี่
เอาเอาเลยเด้อ
อืมจะไปเอาน้ำมาให้
เดี๋ยว ครับ
เอาเลยครับยายเอาเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาลูกพาเมียผมกลับนครนายกอยู่เด้
บ่
กินหลายบ่ได้ดอก
ยากเด้
แม่นมันก็ได้หลายอย่างนั่นล่ะ
ไป เจ้าเจ้าขับรถเองบ่
ขับรถเองแล้วเนาะผมแข็งแรง
เจ้า เจ้าขับรถเองบ่
ไหวผมไหวอยู่แล้ว
ไหวบ่
ไหวไหวไหวครับ
อืมเบิ่งหน้าตาเจ้าบ่ค่อยไหวปานใดนะ
โอ้ไหวไหวผมบ่มีปัญหาดอก
ยาย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ามันเป็นยาย เอ้า
พี่ยายอยู่พี่
เอาคือไปได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนหยังกันแล้วบัดนี้
ผมจะบ่ฮู้ที่ไหนเพิ่นบอกว่า อันเจ้ามาใส่แบบนี้ว่าซั่น
โอ้ตีพิษโถเห็นข้างหลังไหมจะควรแล้วนี่
วันนี้วันที่สอง
บ่ต้องยานนะครับพี่น้อง
จัก
เจสุมินครับพี่น้องซอยเพิ่นได้นะครับ ผู้ใดที่กินเหล้าหลายๆกินดูๆเจสุมินซอยได้ครับพี่น้องครับไล่แอด LP22 ตื่นเช้ามาบ่อยากแห้งครับพี่น้องซอยได้ครับ <laughs> จากหวงบ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้บ่ได้เมียดอกพี่น้อง
มาแล้วก็ซิมไข่ผำมันจังไดมามาหา
ขย้อน FP เพิ่นสะอื่นสะอ่อนเนาะ
ขะ ขย้อน
แม่น
เราเวลาเราเป็นอันนี้เราก็อีกแบบหนึงเด้
ขย้อนมาพ่อ ไอดอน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 
เวลาเรา
เวลาราชการเราก็
ราชการเราก็อีกแบบหนึง
แม่นเราก็เต็มที่ <laughs> หมดแล้ว
รอเหรอคอยรอเหรอบ่ยาย
เวลาแล้วแล้ว
ว่าผู้บังคับบัญชาเพิ่นเห็นสิเป็นได้วะ
อ๋อก็คือการแสดงแหล้วเนาะ
การแสดงเนาะ
หืม
มันคนละอย่างเนาะยายก็รับราชการยายก็ยังบ่เห็นเป็นหยัง
อันนี้ อันนี้
เจอกันยัง
เดี๋ยวรับราชการบ่
เจอกันยัง
ยายรับราชการแล้ว
รับรับจังได
เอ้าก็ตื่น8โมงเช้าแม่นบ่ล่ะ
รับราชการ
ก็ไปรับครูไปส่งอยู่โรงเรียน บัดยามมื้อแลงก็รับครูอยู่โรงเรียนมาส่งบ้าน
ตัวเฮ็ดงานหยังนี่
ขับวินมอไซค์
ครับมอเตอร์ไซค์ไปส่งราชการคู่ที่เป็นรับราชการอยู่
แม่น
โอ้ผมว่านึกว่ามันเป็นเป็นคนรับราชการ
รับราชการ แต่
เอามอเตอร์ไซค์ไปรับราชการ
ยายก็ทำงานเพื่อสังคมอยู่ เป็นอาสาสมัคร
อืม อาสา
อาสา
เออ
อ๋ออาสาบ่
โอ้ย
เออ
บ่แม่นอาสาเด้เนาะ
เออ
คลิปนี้ปล่อยเงาเลยเด้อคลิปนี้เด้อ
บ่ยบ่ยาวเลยบ่
ปล่อยเงาเลยมันสั่นตัดมันสิเป็นบ๊อบ
เอาเลย ฮะ มันจะเป็นจังซี่บ่
บ่แม่นทรงผมหมายถึงคลิป
เอาไข่ผำหรือไข่ลูกน้ำพี่น้อง หายากพี่น้อง เพราะว่า
มับเลย
ส่วนใหญ่มันก็สิได้
จับเดี๋ยวเป่าก่อนนี่
เอบเลย
เอิบเลยเอิบเลย
ฮะ บ่ให้เป่าบ่
บ่บ่
เพราะว่ามันเศร้าแล้ว
บ่
มันกินไปแต่แซ่บเนาะเราก็ย้อน FC ติดใจเราอืมบ่ลวกลิ้นแล้วเว้ย
บ่รู้สึกแล้วบ่รู้สึกหยัง
ลิ้นแล้วชาบ่
บ่รู้สึกหยังแล้วนะตอนนี้สติสตังค์บ่อยู่กับตัวแล้ว อืม
อืม
กินให้แก้แห้งหรือว่าจั่งใดแล้วบ่คือซิม
อืม
คือทรงแบบกินให้มันส่างนี่
บ่ ขอการันตีความแซ่บดีๆ
ก่อนล้างคอก่อน
อืมอย่าอย่ามาให้
อ่าล้างก่อน
อย่าให้โจ
อ่าล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
เอ้า
บัดนี้หมอมบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็พอใจเด้นี่จริง
ผมบ่ได้ย่านดอก
ๆ เพิ่นก็ตั้งใจอยู่แล้ว
ผมบ่ได้ย่านดอก
บ่ได้ย้านเมีย
เงี้ยมา
บ่าย
บอกคำเดียว
บ่คำเดียวครับ
นอกนั้นเมียบ่
ครับผม
เข้าปากแล้วเก่งตัวนี้เพิ่น
เนาะ เงยเออก็ย้อนมันเป็นจังซี่เนาะ
โอ้แต่ว่าเราเก่งเรื่องกินบักพริกเด้
อ่า ไง
แฟนคลับเรานี่
แล้วกินบักพริกเป็นต้น
เรากินก้อยกินบักพริกเป็นต้น
แม่นเอาลอง
อยากเห็นบ่ล่ะ นี่
ลองเบิ่งแหน่นะเอา
แนวใดเอ้า
เพิ่นไปหาหมอมา
เออเออ
ว่า เพิ่นเพิ่นบอกว่าเป็นคนออกเหงื่อออกหน่อย
เออ
คุณต้องเอ่อเผาผลาญพลังงานไม่ดี
ครับผม
เวลาคุณกินไขมันเยอะๆคุณหมอก็เลยบอกว่า
อืม
คุณต้องกินของเผ็ดๆอย่างพริกเป็นต้นว่าซั่นว่า
โอ้ก็เลยพริกมาทั้งต้น
แม่นต้นจังซี่
จะหนักกันหนาขนาดไหนถ้าเรากินเผ็ดได้
มื้อนี่ มื้อนี่จ้ากวางจ้ากวางได้คักเลยว่าคลิปนี่ไหม
แล้วบอกว่า
สุดยอดเลยนี่
แล้วบอกว่าหนักหนาขนาดไหน เรากินได้ทุกเมื่อ เมื่อเรามี
เจสุมินนะพี่น้องฝากให้ด้วย
น่า
เออ
มาลุย เบิงแต่ว่าคนกินเผ็ดได้อพี่น้องคันคนบ่กินเผ็ดอย่าไปกิน
นะเรากินแต่แซ่บแฟนคลับเรามักสิเด้
อืม
จากวางมาครับพี่น้องครับ จากวางครับเพิ่นสิกินพริกทั้งต้น หมอแนะนำว่าต้องกินพริกเป็นต้นว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเอาต้นมากินเลย
อา บ่แม่นเพิ่นว่าเหงื่อเพิ่นออกหน่อยเผาผลาญไขมันบ่ดี คุณยังต้องกินของเผ็ดนะ
นี่
อย่างพริกเป็นต้นว่าซั่น
โอ้พี่น้องของแท้เด้อครับนี่เมียง
เออ เจ้าก็มักย่องคือกัน
บ่ได้มักย่องสไตล์ช่องเรา
เอาเลยนะ
มันบ่ได้เผ็ดปานใดดอก
ผู้ชมครับดูนะฮะ
คนเฮ็ด
กินพริกเป็นต้น จากต้นเลย
อันนี้มันพริกหรือบักถั่ววะเนี่ย
กินไปเป็นถั่วฝักยาวครับ ทุกคนครับ
เอา
จากกวางครับ เตรียมรถลงบาทน้ำเด้อครับเด้อ
ไปย้ายเฮาเฮาเรา เอาน้ำมาให้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตาเบิ่งตาแล้วเบิ่งเบิ่งตา
เอาน้ำมาให้ผมเนี่ย
ยานเพชรยานเพชรกินน้ำนะ
เออ
เออ เดี๋ยวสิเพชร
เผ็ดดีๆเผ็ดดีแต่ว่าแซ่บดีอันนี้ต้องบอกว่า พี่น้อง ลาบเท่านี้จากกวงเราบอกว่าการันตีคันบอกการันตีน้ำตาบ่ไหลเป็นทางป่านนี้พี่น้อง
แล้วซึ้งบ่ซึ้งเนาะ
ซื้อ
ร่างกายเผาผลาญไขมันไม่ค่อยดี
อืม
เอาอีกสักรอบหนึงมาอีกรอบหนึง
เอาอีกว่ะ
คุณต้องกินของเผ็ด
เจซูมินพี่น้องครับไลน์แอด LP 2 2นะครับ ผู้ใดที่กินหลายๆนะครับ กินเข้าไป 2 เม็ดครับ ตื่นเช้ามาบ่แห้งบ่ปวดหัว
จ้า
ผู้ใดสิมีปัญหาเรื่องไขมันในตับ ไขมันพอกตับตัวนี้ครับ กินไปเลยเดือนหนึ่งครับพี่น้องแล้วกลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับยามมื้อคืนนี่กินหลายแต่มื้อเช้าย่านปวดหัวย่านแห้งจัดไปเลยครับพี่น้อง 2 เม็ดฝากไลน์แอด LP 2 2นะครับขอบคุณจากกวางที่มาเยี่ยมมาเยือนคนบ้านเฮานี่ครับมาเยี่ยมมายามกันนี่นะ
ก่อนที่อำลาพาจากพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ
ครับครับ
ในช่องของจากวงนะครับต้องขอบคุณ
โอ้ยผมต้องขอบคุณครับ
ไอ้ไส้
ขอบคุณจ้ากวางขอบคุณ
ขอบคุณไอ้ไส้แล้วก็ขอบคุณจาโจ
FC จ้ากวาง
ขอบคุณครับจ่าโจ
นะครับ
โอ้ยใส่เสื้อนี่เป็นจ่าด้วยตัวนี้
เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่
ได้อยู่ได้อยู่ดีแล้วถูกแล้วถูกแล้วที่ละขอบคุณจากวางนะครับเด้อคนมันเฮานะครับอ่าผู้รักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมมายามผู้จะแตกแดกตับนะครับ
ขอใหม่เอาใหม่ ขอบคุณนะครับ พี่น้องทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC ของไออีทนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับนะครับ FC ของยายโจยายโจยาย
เอาจ้าโจก็ได้เอาจ้า
แล้วก็ร้านสแต็กแดกตับนี่ก็ผ่านมาจากคลองสามนะครับ
อ่าแมน
ฟัง ใกล้ๆครับใกล้ๆครับอย่างครับไอ้
ใกล้ๆก็ดีโวครับติดเลย
เบอร์
ใกล้ๆกันหนึ่งเวอร์นะครับ แวะมาซิมรสชาติอีสานบ้านเฮาทุกทุกเมนู ผมเชื่อว่าไอ้เพิ่นซิมเบิดแล้วว่า มันจะต้องเป็นออกเมนูแบบนี้ เพิ่นคัดสรรเมนูแซ่บๆฝากพี่ตอนน้อง
อ่า
ทุกทุกท่านนะครับ ผมบอกกันไหมในคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
ดีครับ